เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของจูด Bellingham ร่างใหม่นะครับร่างนี้ทำ overall ได้ถึง 106 กันเลยทีเดียวนะครับผมถ้าอัพแบบเอาค่า overall นะครับแต่ว่าวันนี้ชิน่าจะอัพแบบไม่เอา overall ตามแบบให้มันถึง 106 นะครับแต่ว่านี้ก็ถึง 105 นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวิธีการอัพยังไงนะครับสำหรับจูด Bellingham ร่างใหม่นะครับผมโอเคมาอันดับแรกนะผมสำหรับจูดร่างนี้นะทุกคนก็เป็นร่างที่เรียกได้ว่า โหดอีกหนึ่งร่างเหมือนกันนะครับผมสำหรับ hole player นะครับผมสำหรับจูด Bellingham นะครับผมร่างนี้ก็มาในรูปแบบที่โอ้โหเล่นได้แบบหลายตำแหน่งนะครับผมแทบจะเป็นกองหน้าแล้วนะครับผมสำหรับนักเตะตัวนี้นะครับหน้าต่ำนะครับแล้วก็หน้าเป้าเนี่ยถ้าไปเติม boost ใส่เนี่ยก็คือเล่นได้แน่นอนนะครับผมอ่ะค่าพลังที่ติดมาก็เรียกได้ว่าสุดจัดประหลัดบอกอยู่แล้วนะครับสำหรับนักเตะตัวนี้ นี่พวก skill ต่างๆก็ใส่มาให้นะครับแต่เสียอย่างเดียวไม่มี skill พิเศษติดมาเนาะนะครับสำหรับจูดร่างนี้แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่วิธีการอัพละกันนะครับผมมาอันนี้เป็น ID ของน้องเขานะครับผมขอยืมมารีวิวนี่ผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม มาวิธีการอัพจูดให้ถึง 105 อัพยังไงนะครับผมมาตรงนี้เน้นใช้งานด้วยนะครับผมตรงนี้ใส่ไปเลย7นะครับผมตรงนี้ใส่ไป9นะทุกคนตรงนี้ใส่ไป9ตรงนี้ใส่ไป8นะครับ ตรงนี้ใส่ไป8ตรงนี้ใส่ไป7นะครับ นี่ใส่ไปเลยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้สุดท้ายนะผมใส่ไป 11นะครับผมก็จะเป็น 7 9 8 7 แล้วก็ 11 นั่นเองนะครับผมสำหรับจูดก็จะได้ค่าพลังแบบนี้นะครับผมเน้นจบสกอร์นะครับจ่ายบอลเลี้ยงบอลนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงการยิงแรงนั่นเองนะครับผมโอเคกดได้เลยนะครับปึ๊บ แบบนี้นะครับสำหรับจูด Bellingham นี่ผลออกมาก็คือ 105 นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวมาดูไส้ในกันบ้างครับ ไส้ในเป็นยังไงสำหรับนักเตะคนนี้การเลี้ยงบอลเอาประมาณนี้ก็พอนะผมเรียกได้ว่า 90 up up นะครับผมสำหรับการเลี้ยงบอลนะครับ นี่ครับจ่ายบอล 90 นะครับผมแล้วก็บอลยาว 95 นะครับจบสกอร์ 91 นะทุกคนเอาเรียกได้ว่าแบบจบสกอร์ได้แบบคมๆเลยนะครับผมแล้วก็ speed นะครับ 91 นะครับแล้วก็ kicking power 91 นะครับ speed ต้นไม่เยอะนะครับอยู่ที่ 81 นะถ้าไม่มีโค้ด boost นะครับแต่ว่าถ้ามีโค้ด boost ก็อยู่ที่ 82 นะทุกคน balance ร่างกาย 88 พอแล้วนะครับผมแล้วก็ stamina เรียกได้ว่าทั้งเกมนะครับผม 96 เลยทีเดียวนะครับ skill ที่ติดมาค่อนข้างโอเคแล้วนะครับผมสำหรับจูด Bellingham นะครับผมมี dribbling นะครับผมมี sole control นะครับผมrising นะครับผม แล้วก็ long range shooting ถ้าไปเพิ่มก็ไปเพิ่มพวก long range curler นะครับเผื่อได้ปั่นแบบ ตัดเข้ามาปั่นอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเล่นกลางรุกก็ไม่น่าจะได้ตัดหรอกเนาะนะครับผมแต่ว่าก็ไปเพิ่มก็ดีนะทุกคนFighting Spirit นะครับผมแนะนำอีกสกิลนึงก็คือกัปตันซี่นี่ผมควรที่จะเพิ่มให้เขานะครับสำหรับจูด Bellingham ร่างนี้นะทุกคน ส่วนสกิลเสริมเพิ่มเติมก็ไปเพิ่มพวก Knuckle Shot นะครับผม ประมาณนั้นแล้วก็ Dipping Shot อะไรแบบนี้เนาะโอเคประมาณนี้เลยนะครับสำหรับจูดก็ใส่สกิลประมาณนี้นะครับเอาโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลงานของจูดกันเลยแล้วกันนะครับเมื่อแบบนี้จะได้ผลออกมาแบบไหนครับมาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูวิธีการเล่นจูดร่างนี้กันเลยแล้วกันครับไปเลยครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานของจูด Bellingham ร่างนี้กันนะครับทุกคน คิดเนี่ยช่วงนี้ติดเล่นหลัง3 มากๆนะผมแล้วก็ใส่เกมรุกลงไปแบบนี้นะครับผมใช้จูดเนี่ยเป็นกลาง MF นะทุกคนส่วนวาเบเด้เป็นกลาง CMF นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันว่าจูดเนี่ยควรที่จะเล่นยังไงนะครับถ้าถามว่าถ้าเพื่อนๆมีตัวเก่าอยู่แล้วเนี่ยผมสำหรับจูดร่างนี้ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับแตกต่างก็แค่ overall สวยๆแค่นั้นเลยนะครับพี่เนบอกแบบนี้นะครับเพราะว่าลองเล่นดูแล้วเนี่ยไม่ว่าจะร่าง103หรือว่าร่างเขียวเนี่ยผม จูดเนี่ยมันไม่ได้ต่างมากนะผมก็คือมันเก่งอยู่แล้วนะครับผมเป็นนักเตะที่หาช่องหาพื้นที่ได้ดีเนี่ยผมแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ควรที่จะอยู่นะครับผมในจังหวะเกมรุกนะครับผม มาดูผลงานของจูดร่างนี้กันดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆมีร่างเดิมอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดก็ได้นะครับถ้าไม่ได้อยากล่าจริงๆนะครับหรือว่าไม่ได้มีความชอบส่วนตัวนะครับผมก็คือจูดร่างนี้ก็เหมือนทั่วๆไปนะครับผมค่าพลังไส้ในเนี่ยมันไม่ได้ต่างจากเดิมเลยนะครับเอาจริงๆเนี่ยร่าง Showtime ร่าง103เนี่ย คือร่างที่ค่าพลังค่อนข้างเยอะนะครับผมในส่วนของ Kicking Power แต่ว่าร่างนี้เนี่ย Kicking Power ประมาณ 90 บวกๆนะครับผมแต่ถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะครับ AI ก็ดีอยู่นะครับผมสำหรับจูดร่างนี้นะครับผมแล้วจังหวะนี้ให้จูดออกมาจูดลองส่องแถว2ก็ถือว่ายังแรงอยู่นะครับผมการยิงไกลของเขาก็ถือว่าพุ่งตรงแล้วก็แรงนะครับผมมาที่จังหวะนี้ครับพักมาให้จูดนี่ครับการจ่ายบอลแม่นๆของเขาก็ยังเห็นเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะร่างไหนก็ตามครับแล้วจังหวะนี้เคลียร์มาที่จูดอีกครั้งหนึ่ง จูดจังหวะนี้แตะให้กับโรเบโตคาร์ลอสแล้วจูดวิ่งเติมขึ้นมาแล้วเนี่ยผม จังหวะทำเกมรุกของเขาเนี่ยถือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยได้เปรียบมากๆนะครับแต่ว่าจังหวะนี้วินี้ไม่ยิงเลยครับจะให้ลามีนครับ ก็ถือว่าจ่ายให้เพื่อนแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าทำสวยๆเลยนะครับผมจังหวะนี้มากันที่ Bellingham อีกครั้งหนึ่ง Bellingham ยังไงจังหวะนี้โดนบวก2นะครับไปไม่ได้เหมือนกันครับโดนบวก2แต่ว่าดักบอลดีนะครับผมสำหรับจูดร่างนี้เพราะว่านักเตะประเภทนี้มันเป็นประเภทที่ตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ดักบอลค่อนข้างดีนะครับชนก็ได้มันจะเป็นประมาณนั้นนะครับแล้วให้ออกมาจังหวะนี้จูดแล้ว ออกมาที่บาเบเด้บาเบเด้ให้ขึ้นมาที่ลามีน ลามีนขึ้นมาที่บาเบเด้อีกครั้งหนึ่ง ออกมาให้บาวเออร์ครับ แล้วดูจูดครับจูดหาพื้นที่หาจังหวะแล้วครับจังหวะนี้แต่ว่าชนเสาเลยครับแล้วได้ซ้ำเป็นเอ็มบัปเป้ซัดลูกนี้ก็ถือว่า เหยียบยอดเลยครับผมง่ายๆแล้วจังหวะนี้สไลด์มา ยังเข้าทางอยู่เอ็มบัปเป้เลาะให้จูดจูดจูดจังหวะนี้แตะจิ้มลูกนี้แล้วยามีนยาเมาเรียบร้อยครับลูกนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีเลยครับเป็นกองกลางไม่จำเป็นต้องยิงทุกครั้งนะผมไม่จำเป็นต้องยิงทุกนัดแต่ว่านัดไหนยิงได้ก็ควรยิงนะครับผมแล้วจังหวะนี้ fake shot ไปหนึ่งครั้งวนให้กับบาเบเด้บาเบเด้ บาเบเด้ให้มาที่ลามินยังไม่มีอะไร ถามว่าจูล่างนี้ควรเปิดไหมก็ อยู่ที่เรามีทุนไหมนะครับถ้าไม่มีทุนก็ไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่ถ้าถามว่า มีแล้วเนี่ยสร้างความแตกต่างได้ไหมก็ได้นะครับผม มันแบบอาจจะไม่ได้แบบ มาทุกนัดนะครับผมมันแบบบางนัดก็อาจจะนิ่งนะครับแต่ถ้ามีจังหวะเมื่อไหร่เนี่ยจูล่างนี้มันก็สามารถเปลี่ยนเกมให้เพื่อนๆได้เหมือนกันนะครับผม ไม่ว่าจะตัวไหนร่างไหนก็ตามแหละนะครับผม อยู่ที่ว่าจังหวะเหมาะนะครับผมหรือว่าการเติมเกมขึ้นเกมเนี่ยดีไม่ดีนะครับผม จูดร่างนี้ถามว่าดีไหมก็ พี่เนี่ยมองว่าให้ประมาณ8ละกันนะครับผม8/10นะนะครับผมมันไม่ได้แบบเวอร์เหมือนพวกบิดเคอร์เลอร์นะครับหรือแม้กระทั่ง พวกเมสซี่ที่แบบตัว105 106อ่ะนะครับผมคือปั่นเนี่ยคือโอกาสเข้าเนี่ยสูงมากๆอะไรแบบนั้นมันก็ไม่ได้เป็นกองหน้าเนาะนะครับผมมันเป็นกองกลางที่แบบคอยสร้างสรรค์เกมนะครับถ้าเอาไปสร้างสรรค์เกมเนี่ยมันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมไม่ได้แบบแย่นะครับผม คือมันเป็นตัวที่แบบพลิกบอลไวแล้วก็หาช่องดีนะครับผมสำหรับจูดร่างนี้นะทุกคนนี่จากจังหวะนี้ได้ลองกดเลยครับก็เรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจูดเนี่ยมันจะอยู่ประมาณโซนแถว2ซะมากกว่านะทุกคนมันไม่ได้สอดแบบเข้าไปแบบเป็น ไม่ได้เป็นแบบกองหน้านะครับผมเพราะว่าเขาก็เล่นกองกลางเนาะนะครับผมตำแหน่งที่ควรเล่นก็คือ AMF นะครับผมสำหรับจูดนะครับผมAMF นะครับไม่ว่าจะใช้ AMF 2 ตัวหรือว่า 1 ตัวก็เป็นตำแหน่งที่เขาถนัดมากๆนะครับผม ลงมาเล่นกลาง CMF เนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็เก่งแหละนะครับผมนี่จากจังหวะจ่ายให้เพื่อนได้เปรียบเนี่ยก็คือมาเรื่อยๆเลยนะครับผมมีจูดเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบออกบอลได้ดีออกบอลให้เพื่อนได้เปรียบนะครับแล้วจังหวะนี้ได้ซ้ำเลยครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรครับจากจังหวะนี้ขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับจากแมตช์นี้ จากจูดเบลลิงแฮมแล้วดูการจ่ายบอลครับถึงเพื่อนตลอดเลยนะครับผมไม่ขาดไม่เกินน้ำหนักถือว่าโอเคเลยนะครับผมเพราะว่า kicking power ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับจูดล่างนี้ overall เนี่ยสวยจัดเลยนะครับถ้าใครชอบแบบ overall โหดสวยๆเนี่ยก็จัดได้เลยจังหวะนี้ได้ stunning เลยครับแต่ก็ยังไม่เข้าครับลูกนี้โดนบล็อกไปก่อน แล้วเก็บบอลดีด้วยนะครับนี่มงก็ได้ครับสำหรับจูด แล้วฟานได คืนออกมาให้กับโรเบโตคาร์ลอสให้มาที่เบลลิงแฮมเบลลิงแฮมแทงต่อจังหวะนี้ยังติดอยู่เลยครับ แล้วบาเบดี้ให้มาวีนี้ออกมาที่ลามินยาเมา แล้วแทงต่อมาที่วีนี้อีกครั้งหนึ่งวีนี้ดูจูดครับหาพื้นที่ดีมากๆแล้วก็วางเท้าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะทุกคน เพราะว่านักเตะตัวนี้เนี่ยบทจะมาเนี่ยก็คือมาเลยนะครับเหมือนในชีวิตจริงแหละนะผมบทจะตุ้มก็คือตุ้มเลยนะครับผมมันเป็นตัวที่แบบเปลี่ยนเกมได้นะครับผม บางแมตช์เนี่ยเราอาจจะตื้อๆตันๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้ามีแบบจังหวะแถว2หรือว่ากองหน้ายิงไม่ได้อะไรแบบนี้จ่ายให้เขาเลยนะครับโอกาสที่เขาจะจบได้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีสูงนะครับเพราะว่ามันเป็นกองกลางที่จบสกอร์ดีมากๆนะครับสำหรับจูดเนาะนะครับไม่ว่าร่างไหนก็ตามนะครับแต่ว่าร่าง Showtime เนี่ยก็จะเป็นร่างที่จบสกอร์สูงกว่าทุกๆร่างนะครับผมร่างนี้ก็จะจบสกอร์สูงกว่าร่าง103นะครับผมจูดร่างนี้ก็เป็นอีกร่างหนึ่งถ้าเพื่อนๆชอบนะผมก็สามารถจัดได้เลยนะครับชุดเดียวก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับผมข้อดีก็มีข้อเสียก็มีเนาะนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับจูดร่างนี้ก็เป็นอีกร่างนึงที่ค่อนข้างโกงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเวอร์ขนาดนั้นนะครับไม่ได้เวอร์ขั้นสุดอ่ะก็กลางๆในของกลางๆประมาณนั้นนะครับผม
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม